คุณเป็นอย่างผมไหม ที่นวัตกรรมจากทั่วโลกเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ผมออกกำลังกายไปกับเทคโนโลยีที่ช่วยดูแลสุขภาพในทุกความเคลื่อนไหว ไปทุกที่ได้รวดเร็วกับระบบนำทาง GPS มือถือเครื่องเดียว ผมใช้ทั้งแชท ส่งรูป ซื้อของและโอนเงิน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้เสมอ ผ่านคลาวด์เทคโนโลยี แล้วถ้าคนทั้งโลกเป็นอย่างผมล่ะ จะมีเงินไหลเข้าบริษัทผู้ผลิตนวัตกรรมทุกๆวันขนาดไหน B-INNOTECHRMF กองทุนบัวหลวง ลงทุนในหุ้นของบริษัทที่มีนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีทั่วโลก